สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มตู้จดหมายแจ้งเตือนอัตโนมัตินะครับ โดยผมนายวิทวินทับทิมครับ
ผมนายสุพนัทบุษกสินครับ
ผมนายจิรศักดิ์พลรัตนศักดิ์ครับ
ก็สำหรับวันนี้กลุ่มพวกผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตู้จดหมายแจ้งเตือนอัตโนมัตินะครับ โดยการทำงานของตู้จดหมายแจ้งเตือนอัตโนมัตินะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อมีจดหมายเข้าทางช่องจดหมายทางด้านนี้ครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify บนมือถือครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการทำงานให้ดูครับ นี่ครับจะเป็น นี่ครับผมก็จะมีไลน์แจ้งเตือนเข้ามา เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นภายในครับ จะมีข้อความที่เราได้ตั้งไว้ว่าเราจะเขียนว่าอะไร
ครับ ขั้นตอนต่อไปในการเปิดตู้จดหมายอัตโนมัติเครื่องนี้นะครับ จะมี 2 วิธี 1 คือการเปิดแอป Blynk 2 คือการกดรหัส Keypad 4x4 ตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีแรกที่เราจะแนะนำคือการกดเข้าที่แอป Blynk แอปนี้นะครับ โดยที่เราได้ลงโปรแกรมไว้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่ตรงนี้ นี่ของเราเรา set up เองนะครับ แบบนี้ จากนั้นเชื่อม Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด นี้แสดงว่าตู้เปิดแล้วนะครับ เราสามารถเปิดเข้าไปได้ แบบนี้ วิธีการปิดเหมือนเดิมครับ กดย้อนกลับ นี่ก็เป็นการล็อกตู้จดหมายนะครับ โดยแอป Blynk ส่วนต่อไปคือการกดรหัส Keypad 4x4 นะครับ จะมีรหัสทั้งหมด 4 ตัวที่เราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะกดรหัสกัน นะครับเรากดรหัสครบ 4 ตัวแล้วนะครับที่ keypad ต่อไปเรากดที่ตัว D ประตูก็จะเปิดนะครับโดย keypad ของเราก็ปิดเข้ามา ประมาณนี้ครับการเปิดด้วย keypad 4x4 ต่อไปนะครับเราจะ แนะนำ วัสดุที่ใช้ทำตู้จดหมายแจ้งเตือนอัตโนมัตินะครับอย่างแรกเลยคือตัวกล่องทำมาจากแผ่นอะคริลิกความหนา 10 มิลนะครับสูง 0.3 เมตร ยาว 0.3 เมตรแล้วก็ความกว้าง 0.3 เมตรครับผม ต่อไปเป็น เซ็นเซอร์ motion นะครับคอยตรวจจับวัตถุที่เคลื่อนผ่านหรือว่าคนผ่านนั่นเองนะครับทำให้หลอดไฟ LED ติด นี่คือตัวแสดงสถานะแบตนะครับว่าแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้ก็ขึ้นสีเขียวอยู่ต่อไปเป็น แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ30 วัตต์ 2 แผ่นนะครับเราติดทำให้เป็นหลังคาของตู้จดหมายแจ้งเตือนอัตโนมัติตู้นี้นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้ที่อยู่ด้านหลังของตู้นะครับคือ solar charger ที่ไว้ควบคุมกระแสนะครับไฟที่ได้จากแผ่นโซลาร์เซลล์เข้ากับแบตเตอรี่ของเรานะครับที่อยู่ด้านใน ส่วนเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ตัวจับแสงนะครับผมไว้สำหรับควบคุมไฟ LED นะครับไว้เปิดปิดอัตโนมัติในเวลากลางวันและกลางคืนครับ ส่วนต่อไปนะครับจะคือ keypad นะครับขนาด 4x4 ที่เราจะไว้กดรหัสนะครับไว้เปิดตู้เอาซองจดหมายข้างใน ส่วนจอทางด้านบนคือจอ LCD นะครับจะแสดงรหัสที่เรากดแล้วก็จะ เป็นการบอกรหัสทั้งหมด4ตัวนะครับ ส่วนด้านในตรงนี้นะครับจะมีกรที่เรียกว่าเป็นกรโซลินอยด์แบบนี้นะครับที่เป็นการเข้าออกแบบนี้ จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับคอยสั่งการกับรีเลย์ให้กรทำงานเข้าเปิดปิดเวลาเรากด blink แล้วก็กดรหัส keypad ครับ ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ เป็น Node MCU ESP 32 นะครับผมเป็น IC Microcontroller ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะครับโดยจะใช้ควบคู่กับโปรแกรม Arduino IDE ในการเขียนโปรแกรม ส่วนตัวนี้เป็นรีเลย์ที่ใช้แม่เหล็กไฟฟ้านะครับในการเปิดปิดหน้าสัมผัสเพื่อที่จะใช้เปิดปิดวงจรไฟฟ้านะครับตัวนี้ ส่วนตัวด้านนี้เป็นวงจรแปลงแรงดันที่แปลงแรงดันจาก 12 โวลต์นะครับจากแบตเตอรี่ให้เหลือในปริมาณ 5 โวลต์เพื่อจะใช้ในการเลี้ยงส่งไฟนะครับให้กับอุปกรณ์เหล่านี้ ส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้มีคนมาทดลองใช้ตู้จดหมายตู้นี้นะครับ โดยการใส่จดหมายเข้าไปแล้วดูการแจ้งเตือนของไลน์นะครับ